รับรองว่าซิ่ง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Run Web Server บน XAMPP นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรา search ใน Google ครับว่า XAMPP ครับ X A M P P ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์แรกครับ แล้วเราแล้วเราก็จะดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ จากนั้นรอ ห้า วินะครับ แล้วเดี๋ยวเว็บจะทำการดาวน์โหลดให้เรานะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดแล้วครับ จากนั้นก็นั่งรอโหลดไปเรื่อยๆเลยครับ
เออ
จากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เราคลิกไปที่ตัวที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าต่าง setup มาให้เรา อันนี้กดโอเคไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่าง setup ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กด next ไปเลยครับ แล้วก็ next แล้วก็ next แล้วก็ next พอมาถึงหน้า ready to install นะครับ ให้เรากด next อีกทีหนึ่งครับ แล้วจากนั้นก็นั่งรอมัน install แอปลงในคอมของเราครับ จากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เรากด finish ได้เลยครับ จากนั้นให้เราเปิด XAMPP ที่เราโหลดเสร็จตะกี้ขึ้นมาครับ นี่ครับ แล้วกด Open เลยครับ พอเราได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากด Start ที่ตัวของ Apache ครับ กับตัว MySQL จากนั้นต่อมานะครับ เราจะพาไปดูในส่วนของ Dashboard กับฐานข้อมูลของเรานะครับ ให้เราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ พิมพ์ไปว่า หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เท่านี้ครับ เราก็จะได้หน้าแดชบอร์ดขึ้นมาแล้วครับ ต่อมาเป็นหน้าฐานข้อมูลนะครับ ให้เราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ พิมพ์ไปเหมือนเดิมครับว่า หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ตามด้วย slash นะครับ php myadmin นะครับ แล้วก็ enter ได้เลยครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของฐานข้อมูลนะครับ ต่อมาจะเป็นการเปลี่ยนพอร์ตจาก แปดสิบ เป็น แปดสิบแปด นะครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้เราเปิด XAMPP ที่เราโหลดไว้ขึ้นมาครับ ให้เรา stop ตัว MySQL กับ Apache ก่อนนะครับ จากนั้นมาที่ config ของ Apache ครับ เลือกอันแรกครับ จากนั้นนะครับ เราจะได้หน้า Notepad นี้ขึ้นมาครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า listen นะครับ นี่ครับ listen แปดสิบ ให้เราเปลี่ยนจาก แปดสิบ เป็น แปดสิบแปด นะครับ จากนั้นปิดแล้วกด save ได้เลยครับ แล้วก็ให้เรามากด start ตัว Apache กับ MySQL อีกรอบหนึ่งครับ เท่านี้พอร์ตของเราก็จะกลายเป็นพอร์ต แปดสิบแปด แล้วครับ ถ้าเราอยากดูแดชบอร์ดเราก็สามารถพิมพ์ได้เหมือนเดิมเลยครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แต่ว่าให้ตามด้วย colon แปดสิบแปด นะครับ เพราะว่าเมื่อตะกี้เราได้เปลี่ยนเป็นพอร์ต แปดสิบแปด แล้ว นี่ครับ เราก็จะได้หน้าแดชบอร์ดขึ้นมาแล้วครับ ต่อมาเป็นในส่วนของหน้าฐานข้อมูลนะครับ พิมพ์เหมือนเดิมเลยครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ตามด้วย colon แปดสิบแปด เหมือนเดิมครับ จากนั้นตามด้วย slash php myadmin นะครับ แล้วก็ enter ได้เลยครับ นี่ครับ เราก็จะได้หน้าฐานข้อมูลขึ้นมาครับ ต่อมาจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ไว้ใช้สำหรับ XAMPP นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดไฟล์ Explorer ของเราขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Drive C ครับ แล้วก็ให้เราหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า XAMPP นะครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ต่อมาก็หาโฟลเดอร์ที่เขียนว่า htdocs นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเหมือนเดิมครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดคลิกขวาที่พื้นที่ว่างครับ แล้วก็กด new นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับ อันนี้จะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ในคลิปนี้ขอตั้งชื่อเป็น test นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาจะเป็นการเอาโฟลเดอร์ที่เราสร้างตะกี้นะครับ ไปเปิดใน วี เอส Code ครับ ขั้นตอนแรกเปิด วี เอส Code ขึ้นมาเลยครับ พอเราเปิด วี เอส Code ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าไฟล์ครับ ซ้ายบนครับ แล้วก็กด Open Folder ครับ จากนั้นให้เราไปหาโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ตะกี้นี้นะครับ ที่อยู่ใน XAMPP ครับ htdocs ครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างมาครับ แล้วก็ select folder ได้เลยครับ นี่ครับ เท่านี้ก็จะเปิดโฟลเดอร์ของเราขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นก่อนที่จะเขียนโค้ดนะครับ เราต้องไปทำการโหลด extension ในการเขียน พี เอช พี มาครับ ให้เรา search ไปว่า พี เอช พี นะครับ debug รอสักครู่นะครับ นี่ครับ ให้เราโหลดเป็นตัวนี้เลยครับ กด install ได้เลยครับ พอเราโหลดตัวแรกเสร็จให้เราโหลดตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองจะมีชื่อว่า พี เอช พี Intelephense นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นรูปช้างครับ แล้วก็กดโหลดได้เลยครับ จากนั้นเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เรามาเช็คครับ ว่าที่เราโหลดมาทั้งสองตัวติดหรือเปล่า นี่ครับ ถ้าติดจะเป็นแบบในวิดีโอเลยครับ จากนั้นเราก็สามารถกลับมาที่โฟลเดอร์ของเราแล้วก็เขียนได้เลยครับ ให้เรากด new file นะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ในคลิปขอตั้งชื่อเป็น test นะครับ เหมือนในโฟลเดอร์ แล้วก็ตามด้วย .php ด้วยครับ จากนั้น enter ได้เลยครับ นี่ครับ เราก็จะสามารถเขียนโค้ดได้เลยนะครับ ในส่วนของการเขียนโค้ดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิดแท็ก PHP ขึ้นมาก่อนครับ โดยการพิมพ์แบบนี้ครับ ตามด้วยเครื่องหมายสงสัยอันนี้ครับ และระหว่างตรงกลางให้พิมพ์ PHP ครับ จากนั้นให้เรา enter ลงมานะครับ พิมพ์ echo ครับ เว้น double quote ครับ จากนั้นก็ตามด้วย hello PHP ครับ by การพิชา เท่านี้โค้ดของเราก็จะสามารถรันในหน้าเว็บได้แล้วครับ โดยการกด save นะครับ โดยการเซฟสามารถกด Ctrl S ได้ครับ พอเราเซฟเสร็จนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้า Google Chrome นะครับ ให้เราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ จากนั้นพิมพ์เหมือนเดิมครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ตามด้วย colon แปดสิบแปด นะครับ slash แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ครับ นี่ครับเราก็จะเปิดได้เป็นหน้า directory ของเราขึ้นมานะครับ โค้ดที่เราเขียนจะอยู่ในไฟล์ตัวนี้นะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นมา กดเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีข้อความที่เราเขียนตะกี้โผล่ขึ้นมาครับ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ